แล้ววันนี้ก็วันที่ หก นะสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การปฏิบัติธรรม ของคณะ ของพวกเราที่รวมกันมาทั้งต่างประเทศและในประเทศ วันนี้ก็เป็นวันที่แปดนะที่แปด ก็จะเป็นคืนที่แปดด้วย พรุ่งนี้ก็จะครบนะถึงวันที่เก้าแล้ว แปดเก้าวัน เป็นการที่หาโอกาสมาฝึกจิต ของเรา ให้มีสติ มากขึ้น มีความตั้งมั่นมากขึ้น โดยมีศีลเป็นพื้นฐาน มีทานที่สนับสนุนจิตใจ ตามกำลังของเรา เมื่อเรามีศีล นะ ก็ทำให้ใจเรามีกำลังมากขึ้น เมื่อใจเรามีกำลังมากขึ้นในศีลเนี่ย สำคัญมาก จะเป็นศีลห้าหรือเป็นศีลแปด ที่พวกเราได้สมาทานกัน ทำให้เรานั้นมีความสงบ กายและก็วาจา มีเมตตาอยู่เสมอ ไม่ดีใจที่ เขาทำร้ายซึ่งกันและกัน <coughs> ไม่ดีใจกับคนที่เขาทำผิดศีล และมีความอุเบกขา ได้วางเฉยไว้ ว่าวันหนึ่งเขาคงจะกลับมาทำความดีได้ คือเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าในพระองค์ทรงมีเมตตา ต่อพระราหุลซึ่งเป็น ลูกชายของพระองค์สมัยยังที่ไม่ได้มาบวช ยังไม่ได้ตรัสรู้นะยังเป็นสิทธัตถราชกุมาร ท่านบอกว่าท่านเมตตา พระราหุลเนี่ย กับพระเทวทัตนี่เสมอกัน ไม่ต่างกัน เพราะว่าถ้าเป็นธรรมะแล้วความลึกซึ้งเนี่ย พระเทวทัตจริงๆจะมีไหม เนี่ยพระเทวทัตก็มีรูปร่างกาย มีนามตัวเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณ ที่พระเทวทัตคิดไม่ดีก็เกี่ยวกับความหลง ของอวิชชาที่ปรุงแต่ง เกิดสังขาร เกิดความโกรธเกิดความพยาบาท ก็เป็นฝ่ายที่เป็นบาป ตัววิชานั้นมันก็ข่มจิต นะ <coughs> แล้วของพระเทวทัตไป ก็เกิดดับ เพราะไม่มีตัวตนที่แท้จริง อย่าไปค้นหาว่าเทวทัตก็ไม่มี ในพระราหุลนั้นก็มีแต่ความดี มีแต่สังขารที่เป็นบุญ รูปก็ถ้าเสกก็มาท่านก็มาสร้างประโยชน์ท่านเป็นพระอรหันต์ แต่แท้จริงก็ไม่มีก็เป็นความว่าง พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง นะผู้บรรลุหรือเปิดประตูสู่พุทธะเพราะได้โดยพระองค์แรก ก็สอนให้ทุกคนตื่นรู้ด้วย พุทธะเป็นผู้ตื่น เป็นผู้ตื่นเป็นผู้รู้ผู้เบิกบาน นี่ความเมตตาของท่าน ซึ่ง หาประมาณไม่ได้ นะคุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณไม่ได้ คุณของพระธรรมพระสงฆ์ นี่พวกเรามาฝึกกรรมฐานเมื่อเรามีเมตตาพรหมวิหารเป็นพื้นฐาน รักษาจิตของเราไว้ ศีลที่เราสมาทานวันนี้มันก็จะรักษาได้ สมาธิที่ตั้งมั่นได้ดีโดยมีศีลเป็นพื้นฐาน สมาธินั้นก็จะเป็นสัมมาสมาธิ ไม่ใช่ไปเบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนตนเองด้วย ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย บางทีพูดมีเป็นมิจฉาสมาธิอาจจะใช้สมาธิในทางที่ผิดก็มากเหมือนกัน หรือผู้ที่มีสมาธิอาจจะสมาธินี้ไปรักษาโรคก็ได้ ไปทำอย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ถูกต้อง ที่เป็นคุณธรรมหรือศีลธรรม แต่ถ้าเป็นสัมมาสมาธิก็คือสมาธิที่ชอบ เป็นไปเพื่อที่จะพัฒนาจิตให้เกิดปัญญา ได้เข้าใจธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เป็นหลัก หรือมีสมาธิแล้วก็อาจจะสมาธิไปทำในด้าน แค่เกิดประโยชน์ต่อคนอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นการฝึก สมาธินี้จึงสำคัญ เมื่อจิตมีสมาธิโดยการฝึกโดยอุบายวิธีใด เช่นเราจะระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ก็ได้ ให้ใจสงบ ชีวิตไม่แน่นอนความตายเป็นของแน่นอน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเวลาไหนตายเมื่อไหร่ตายสถานที่ไหน ตายด้วยโรคอะไร ตายด้วยที่บนดินอากาศในน้ำบนบก ไม่รู้หรือในบ้านหรืออาจจะไปในสถานที่บันเทิง ก็ อาจจะเสียชีวิตได้แต่เราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ประมาท เมื่อเราระลึกถึง ความตายอย่างนี้ก็เป็นอุบายให้จิตสงบ นักปฏิบัติบางคนนั้นก็อาจจะ เจริญพุทธานุสติ ได้ยินเสียงสวดมนต์อยู่ในจิตประสาทนะก้อง อยู่ในประสาท ปกติเราก็ได้ยินจากเสียง กระทบที่ส่วนประสาทของหูแล้วก็เกิดความรู้สึกได้ยิน แต่มีบางท่านอาจจะรู้สึกมีเสียงสวดมนต์อยู่ แต่ก็ไม่รำคาญก็สงบ ก็ให้เจริญในพุทธานุสติเป็นหลัก จิตก็จะสงบได้ง่าย แล้วผู้ที่ทำทานแล้วมีความอิ่มใจ ก็ระลึกถึงการทำบุญของเราอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องของจาคานุสติคือการเสียสละระลึกถึงการทำความดีใจก็สงบเป็นหลัก ก็ให้เราระลึกถึงอย่างนั้น ผู้ที่ มีสติรู้ลมหายใจได้ พร้อมกับบริกรรมพุทโธแล้วก็ทำ แต่อย่าไปบังคับลมหายใจให้สั้นให้ยาว อย่าไปบีบบังคับจนเกิดความตึงเครียดกับร่างกาย อุบายวิธีต่างๆนี้ทั้งหมดนะ นะ เป็นอุบายให้จิตสงบทั้งนั้นเลย จะเป็นการคิดการพิจารณา ร่างกายนี้ก้อนธาตุนี้ เป็นกองธาตุสี่เป็นกองอสุภะ ก็ตาม เราจะมองในแง่มุมของก็เป็นอนิจก้อนอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ พิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ รวมความแล้วก็จิตก็จะสงบ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเดินด้วยปัญญา คล้ายๆอย่างคนที่ระลึกถึงความตายคล้ายๆมีปัญญานะ เพราะว่าชีวิตไม่แน่นอนความตายของแน่นอนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเป็นของเราคล้ายๆ แต่เรียกเป็นสมถะ สัญญาจำได้ว่าร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่เราเป็นสัญญา ได้อนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญา แต่เราครั้งแรกเราก็คิดว่าเป็นปัญญาเนี่ย อ้าวจริงๆแล้วก็จะเป็นสมถะอยู่นะ แต่สมถะนี่ถ้า เราไม่มีสมถะซะเลยก็ปัญญาก็ไม่มี ต้องมีสมถะกรรมฐานคือจิตให้สงบนั่นเอง ก็ขอให้เราเพียรพยายามหรือพยายามปฏิบัติกันฝึกให้มากทำให้มาก พูดน้อย แต่หลังจากนี้ไปแล้วล่ะเรากลับไปบ้าน เราจะฝึกอย่างไร ต้องให้มีสติอยู่ในปัจจุบันมากๆทำให้สม่ำเสมอ ปรารภความเพียรให้ต่อเนื่องกัน ถ้าผู้ที่ฝึกสมาธิเข้าไปแล้ว นั่งแล้วจิตใจมันสงบว่างนะ มันจะมีเครื่องที่จะเปรียบเทียบมีระดับที่จะเปรียบเทียบได้ เราจะเปรียบเทียบได้ที่จิตวุ่นวายเป็นอย่างไรเราก็รู้จัก จิตที่สงบแล้ว เป็นอย่างไรเราก็รู้จัก เมื่อเรารู้อย่างนี้ความ ที่เรามีศรัทธามันจะคงตัว เพราะเห็นผลในการฝึกสติสมาธิ ถ้าเรานั่งทุกวันก็ไม่สงบ แต่ยังวุ่นวายมันก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่าย แต่เราอย่างไรก็ตามให้มีสติมันจะเบื่อก็ไม่แน่ไม่เที่ยง มันจะดีใจก็ไม่แน่ไม่เที่ยง เพราะวันนี้มันสงบเราก็อาจจะขึ้นสวรรค์ไปได้ วันนี้ไม่สงบฟุ้งซ่าน กิเลสมันก็จู่โจมเข้ามา จะตกนรกอีกแล้ว เพราะฉะนั้นสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีมันจะอยู่ที่ใจตรงนี้แหละเป็นคนสร้าง แล้วนิพพานอยู่ที่ไหนนะ พรหมโลกก็อยู่ที่ใจนี้ แต่ฝึกใจจนใจสงบแล้วก็เป็นพรหม แล้วนิพพานเราจะเห็นที่ไหนบรรลุที่ไหนก็ที่ใจนี้นะ ให้เรา ฝึกให้มากๆเถอะ เมื่อเรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสแล้ว ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยเราเกิดขึ้นมาก็ทันคำสอนของท่าน แม้ว่าท่านจะปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี และถึงเราจะอยู่ไกลด้วย อาจจะอยู่ประเทศต่างๆแต่อย่าลืมว่า ธรรมะอยู่ รอบๆตัวเราหมด แม้ร่างกายนี้ก็เป็นธรรมะด้วย ในเบื้องต้นเราก็จะรู้สึกว่าอาจจะไกล ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ต่อมาเราปฏิบัติเกิดสมาธิเราก็เข้ามาใกล้ด้วยความที่เรามีสติ สมาธินั่นเอง เรามีสติมากๆก็ทำเราเข้ามาใกล้พระพุทธเจ้าแล้ว ใกล้ความตื่นรู้ขึ้นมา ถ้าเราอยู่ใกล้ภายนอก แต่ไม่ได้มาขวนขวาย ให้เกิดสติปัญญาก็อยู่ไกลเหมือนกัน และสิ่งสำคัญ เราจะต้องเจริญสติ เมื่อได้ยินได้ฟังคำสอนธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เรามีความมั่นใจในข้อวัดปฏิบัติของเราแล้ว เราก็ไม่ช้าละ รีบปฏิบัติ เพราะอะไรเพราะสังขารเนี่ยมันก็ผ่านไป มันเร็วมาก อย่างเราจะมาปฏิบัติกันเก้าวัน เราเตรียมงานกันมานาน จากที่เตรียมงานมาถึงวันนี้ก็เหลืออีกวันเดียว วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ครบละเก้าวัน แล้วผ่านไปผ่านไปผ่านไปอย่างนี้แหละ แล้ววันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าก็สอนให้เราระลึกบ่อยๆ แต่ละวันนั้นก็ต้องพยายามสร้างซึ่งความดีและก็สติให้มาก มันต้องหาทรัพย์ นะถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะหาทรัพย์ได้มากๆโดยไม่เบียดเบียนคนอื่นนะ ถ้าทางธรรมก็เป็นทรัพย์เหมือนกันเป็นอริยทรัพย์สติ เป็นอริยทรัพย์ สมาธิเป็นอริยทรัพย์ปัญญาเป็นอริยทรัพย์ ศีลเป็นอริยทรัพย์ ศีลสมาธิปัญญาก็เป็นเครื่องมือ ที่จะมาเจรไนใจของเรา ให้ตื่นรู้เป็นพุทธะขึ้นมา เพราะฉะนั้นพุทธะสามารถเกิดขึ้นในใจของทุกๆคนได้นะ ถ้าปฏิบัติตามในแนวทางของศีลสมาธิและก็ปัญญา รวมความแล้วให้เรามามีศีล ให้มีสติให้ตั้งมั่นให้ดีแล้วก็พิจารณากายก้อนนี้แหละรูปนามนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าบารมีเรามันพร้อมแล้วมันเต็มแล้วมันก็จะรู้จะเห็นขึ้นมาได้ สิ่งที่เราภาวนาได้ยาก ก็มันก็เป็นอุปสรรค ความยินดีความพอใจความยินร้ายสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคทั้งนั้น หรือบางคนก็หนักไปทางความสงสัยความหงุดหงิดความฟุ้งซ่าน หรือนั่งสมาธิเมื่อไหร่ก็ง่วงเมื่อนั้นก็เรียกว่าเป็นนิวรณ์ ขัดขวาง หรือในบางครั้งก็สังขารนี่มันก็ขัดขวางก็ได้เกิดการเจ็บป่วย เกิดขึ้นมา เนื่องมาแล้วก็เกิดเจ็บป่วยขึ้นมาก็ได้นี่เรียกว่า ขันธ์นี่มันเป็นอุปสรรคขัดขวาง ความคิดที่ไม่อยากจะปฏิบัติภาวนาก็ขัดขวางเหมือนกัน ฉะนั้นพวกเรานี่ผ่านอุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้ว จนถึงปัจจุบัน ก็ให้มีสติดูความคิดของเราแล้วก็สอน มีความรู้สึก อันใดที่มันเกิดขึ้นมาก็มันก็ไม่เที่ยงไม่แน่เท่านั้น ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็จะเข้าไปสู่ความว่างตื่นรู้ขึ้นมา ก็จะได้เข้าใจนี่เห็นพระพุทธเจ้าในใจ อยู่ใกล้อยู่ไกลกันก็เห็นธรรมะ เป็นอันเดียวกัน ไม่มีระยะทางเพราะว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ นะขอทุกท่าน ตั้งใจปฏิบัติภาวนามีสติทุกเมื่อ สมาธิตั้งมั่น ควบคุมกายวาจามีเมตตากรุณา พิจารณาสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แม้ว่าเรายังไม่เห็นก็พยายามทำพยายามฝึก บารมีเราเต็มแล้วก็จะพัฒนาจิตเราไปตามระดับ และขอทุกท่านนั้นจงเห็นธรรมทุกกันทุกท่านเถิด